ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับเมื่อวันก่อนนำเสนอเรื่องนี้ไปเรื่องราวของ น้องผู้หญิงคนหนึ่งร้องขอความเป็นธรรมมานะฮะบอกว่าเนี่ยแม่เธอเองเนี่ยคือไปอยู่กับทางพระรูปหนึ่งที่สำนักสงฆ์ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยแม่เนี่ยไปเป็นหนี้เป็นสินเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมานะฮะมาให้พ่อเลี้ยงของเธอซึ่งเป็นผัวของแม่นั่นแหละรับสภาพหนี้ไป1.5 ล้านจากตอนแรกบอกเป็นหนี้อยู่ไม่กี่แสนสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งของพระที่แม่ไปอยู่ด้วย ยกญาติพี่น้องมานะฮะแล้วมาลุมตีตัวเธอเอง ลองดูครับคุณผู้ชมครับภาพนี้ฮะ
เป็นเพราะมึง เป็นเพราะมึง มึงให้พ่อมาให้เขามาทะเลาะกัน
มึงเตรียมตองวัดเลยไว้เลยเหมือนกัน
มึงเอามันไป ออกไป ลูกต้อม ไม่ต้องถ่ายคลิปลบคลิปลบ เมื่อกี้มึงทำไมทำคนแก่
เขามาต่อยหนูก่อน
ต่อยตรงไหน
ต่อยหน้าหนู
ต่อยตรงไหน
ต่อยหน้าหนู
เห็นไหมฮะนี่เด็กน้อยนั่งกับหมานะ
เมื่อกี้มึงทำไมทำคนแก่
หมาก็แลบลิ้นหอบแฮกๆแบบนี้คุณผู้ชมครับ
เขามาต่อยหนูก่อน
คือครั้งที่แล้วเนี่ยทางฝั่งของตัวฝ่ายลูกสาวเนี่ยก็บอกแหมแม่ทำแบบนี้ไม่ควรเลยปรากฏล่าสุดคุณผู้ชมครับทางแม่แตง
ต่อยหน้าหนู
เป็นแม่ของน้องผู้หญิงคนนี้ที่เขาร้องมานะครับอายุ53ปีแม่แตงเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวแล้วนะครับบอกว่าหลังลูกสาวออกมาร้องเรียนว่าตัวเธอเองเนี่ยเปลี่ยนไปตั้งแต่ไปอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์และไปบวชชีพราหมณ์อยู่ที่นั่นประมาณสัก3 เดือนแล้วไม่ยอมกลับบ้านแม่แตงบอกเลยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเธอเนี่ยไปบวชชีพราหมณ์นะ ไปบวชจริงนะครับโดยมาถือศีล5ศีล8สัก3 เดือนแล้ว เพราะเธอเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามาอยู่ที่นี่แล้วใจมันสงบ ซึ่งสาเหตุที่ตัดสินใจทิ้งชีวิตหนีทางโลกมาอยู่ที่นี่คืออยากจะถือศีลปฏิบัติธรรม เพราะเธอเจอปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่โควิด -19 ทำให้เธอเองเป็นหนี้เป็นสินสะสมมากกว่าล้านบาทนะฮะ ทุกเดือนเนี่ยตัวเธอเองต้องหาเงินมาเป็นหมื่นเพื่อส่งดอกเธอทนเครียดอยู่แบบนี้ไม่ไหวจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าพยายามบริหารธุรกิจแล้วนะฮะปรากฏว่าคือมันก็ไม่ไหวจริงๆหลังจากนั้นครับหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่พึ่งใครไม่ได้อีกโดยเฉพาะลูกสาวนี่ยิ่งพึ่งไม่ได้เลยก็เลยแบบสุดท้าย เขาก็เลยออกมาร้องเรียนละมั้งนี่นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวเธอเองบอกว่าเธอเองเนี่ยก็รักลูกนะแต่ลูกสาวเนี่ยจะอาศัยอยู่กับพ่อก็คืออดีตสามีของเธอทำให้ลูกเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าปัญหาของแม่เนี่ยมันเป็นยังไงเหมือนกับทำให้ลูกเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอด ปัญหาล่าสุดทำไมพี่หมวย
เธอตัดสินใจขายบ้านขายโรงงานพร้อมกับที่ดิน 3 ล้านบาท เธอบอกว่าก็เพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ ไม่ใช่ว่าเธอไปถูกพระอาจารย์เกลี้ยกล่อมหรือว่าหลอกลวงให้ขายที่ดิน แล้วเอาเงินมาถวายสำนักปฏิบัติธรรม ทางแม่แตงยังบอกด้วยว่า แม่มาอยู่ที่นี่ 3 เดือน เสียเงินทำบุญกับสำนักปฏิบัติธรรมไม่ถึง10,000 บาท แล้วที่แม่ประกาศขายทรัพย์สินขายสมบัติต่างๆ แม่ก็ขายไปตั้งแต่ก่อนมาปฏิบัติธรรม แม่บอกว่าแม่มาอยู่ที่นี่รู้สึกว่ามันสงบอาการซึมเศร้าของแม่ก็ดีขึ้นจนตอนนี้แม่ไม่ต้องกินยาแม่สบายใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็อยากให้ลูกเข้าใจด้วยว่าตอนนี้แม่หันหน้าเข้าทางธรรมแล้วแม่ไม่ได้โดนหลอก
อย่างที่ตัดสินใจขายที่อะจริงๆอะขายมาบอกขายมาตั้งนานแล้วแต่มันยังขายไม่ได้ที่เราไปอะหนี้สินมันรุมเร้าไงคะเพราะทุกวันนี้ต้องต่อดอกปัญหาทุกอย่างเนี่ยพี่น้องจะรับรู้เพราะเขาเคยเรียกไปคุยว่าทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้เราไม่กลับบ้านเราบอกว่าถ้าเรากลับมาเราก็เจอภาระเดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่างแล้ววันที่เกิดเหตุที่ทะเลาะกันเพราะเขาไม่ได้อยู่และเขาไม่ได้รับรู้เขาอยู่ส่วนใหญ่เขาอยู่กับพ่อเขา เพราะจริงๆอะแยกทางกับพ่อเขามา โอ้โหจะ30 ปีแล้วมั้งคะเราเคยพูดกับเขาแล้วว่าเราป่วยเราเป็นซึมเศร้า แล้วเราเป็นโรคเครียดเพราะเรา เครียดสะสมคือจากโรงงานจากตัวเขาด้วยค่ะเพราะจริงๆอะเขาเป็นคนแรงมาตั้งนานแล้วค่ะเขาเคยด่ามานานแล้วค่ะที่แม่ไปอยู่เนี่ยแม่เคยมีเงินแบบว่าที่จะไปทำบุญ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ คือในมุมของแม่ก็เลยอยากจะมาชี้แจงบ้างคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวโหนกระแสนะครับเราจะทำเรื่องนี้นะครับมาทั้งสองมุมเลย นะทั้งลูกที่บอกว่าแม่ไปอยู่กับพระแล้วน่าจะไปคบหากันหรือเปล่าเพราะแม่เปลี่ยนไปแล้วกลับมาเอาหนี้มาให้
ค่ะ
ส่วนแม่ก็มาบอกเฮ้ยไม่จริง จริงๆแล้วลูกเนี่ยเข้าใจผิดหรือเปล่ามาทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไง แม่เนี่ยไปอยู่กับพระพระถ้าเป็นคนดี
ค่ะ
ลูกก็บอกว่าอ้าวพระเป็นคนดีแล้วทำไมญาติพี่น้องพระถึงมาตบหนูล่ะ แม่ก็ลุมด้วย
ค่ะ
นี่ โอ้โหวันนี้เดี๋ยวไปคุยในโหนกระแสนะครับสองมุมเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
โอเคแม่นะแม่สวัสดีนะแม่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ไปตีเขาหรือเปล่าวันนั้น
ตีค่ะ
ตีนะ
ค่ะ
แม่แล้วตีลูกนะ
ค่ะ
แต่ว่านั่นคือแม่ของพระใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นแม่บุญธรรมที่อยู่ที
แม่บุญธรรมใครฮะ
่วัดอะค่ะสำนักสงฆ์
แม่ บุญธรรมของพระ
ใช่ค่ะ
เป็นแม่บุญธรรมพระนะ
ใช่ค่ะ
แล้วพระคือพระเป็นพระอะไร
เป็นพระสายป่าค่ะ
พระสายป่านะ
ค่ะ
ท่านเคร่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อท่านเคร่งแล้วท่านไม่ห้ามเหรอ
ท่านเคร่งค่ะ ท่านห้ามค่ะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีปัญหาที่จะตบตีกันเนี่ยค่ะ
ห้ามว่าอย่าช้าหรือไง
ท่านพูดว่า หนูทำไมพูดกับแม่แบบนี้
อ๋อห้ามทางนู้น
อ๋อห้ามลูกสาว
ห้ามทางนู้นแล้วห้ามทางเราที่ไปตีไปลุมเขาไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยค่ะ คือ น้องเขาด่าแรงก่อนเขาพูดไม่ใช่ว่ามันไม่มีประเด็นอยู่ๆเราจะวิ่งเข้าไปตีเขาโดยที่ไม่เหตุ
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยในโหนกระแส
ใช่ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งมานะคุณรู้ใช่ไหม
ค่ะรู้ค่ะ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
ประมาณนี้